ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ไอ้ขวัญเนี่ยตามไอ้แดงมาแล้วก็เห็นว่าอีทับทิมเนี่ยอยู่กับไอ้แดง ก็คือรู้ว่าอีทับทิมเนี่ยอยู่เบื้องหลัง จริงๆพระเอกมันรู้อยู่แล้วเพราะมันฉลาดนะครับ อีทับทิมเนี่ยก็เปิดประตูออกมาแล้วก็รับไอ้แดงเข้าไปในห้อง ซึ่งโอเค ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเข้าไปทำอะไรกันนะครับสองคนผัวเมีย ถึงแม้กล้องจะไม่ได้ตามเข้าไปจับก็เถอะสักพักนึงมันก็ออกมานะครับอีทับทิมเดินออกมาส่งพระเอกเนี่ยก็เดินตามไอ้แดงไปสะกดรอยตาม แต่ไอ้แดงมันรู้ตัวนะครับ ก็เลยเกิดการต่อสู้กันชุลมุนวุ่นวายไปหมด เกือบจะจับไอ้แดงได้อยู่แล้วนะครับ ก็อีทับทิมเนี่ยโผล่มาเอาไม้ฟาด เพียเพียสลบคู่โอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย สลบเลยสลบคู่เลยทีนี้ก็เลยอีทับทิมเนี่ย พาไอ้แดงหนีนะครับ ซึ่งก็หนีได้สำเร็จตามเคย ตัวร้ายมันคงไม่จมนูไม่ง่ายหรอกไม่งั้นเดี๋ยวหนังมันจะจบไวใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นอีทับทิมเนี่ยก็พาไอ้แดงเนี่ยหนีไปได้สำเร็จ ตัดฉากมาที่ไอเทพเดินมาส่งอีแก้วนะครับ จริงๆ เขาก็ยังไม่ได้คืนดีกันหรอกนะครับ คู่นี้แต่ว่าอีแก้วก็เข้าใจอ่ะแล้วก็ ยอมให้เทพมาส่งนะครับ เพราะว่าไอ้แดงมันก็ยังไม่ถูกจับตัวใช่ป่ะมันก็เลยแบบ ยอมให้เทพมาส่งอย่างนี้พ่อของไอ้เทพมาเห็นไอ้พ่อของไอ้แก้วอ่ะมาเห็นก็เลย มีการพูดกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบลงไม้ลงมืออะไรอ่ะนะครับ ก็สุดท้ายไอ้เทพก็เดินกลับไปจริง ฉากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ตัดฉากมาที่พระนางเราดีกว่านะครับ ทั้งสองเนี่ยก็ มาเจอกัน ก็คือขวัญมันกลับมาหลังจากที่มันโดนอีทับทิมตีหัวมานะครับ ก็เดินกุมขมับกลับมาถึงบ้าน ก็เขินไงทุกคนเขาก็ต้องเขินแหละเขาหอบแก้มกันไป EP ที่แล้วต่างคนก็ต่างทำตัวไม่ถูกนะครับ ก็เขินนี่สุดท้ายเนี่ยไอ้ขวัญมันก็มาอาบน้ำนะครับ แล้วมันก็นึกถึงตอนที่โดนอีบัวหอบแก้มใช่ปะ แล้วมันก็กะว่าคืนนี้แหละ มันจะเผด็จศึกอีบัวเว้ยทุกคน แล้วมันก็บอกว่า ถ้าเกิดเองว่าข้าไม่เด็ด แสดงว่าเองกินเผ็ดไม่เป็นแล้วแหละอีบัว คือมันพูดกับตัวเองนะ แต่ความฝันของไอ้ขวัญก็ต้องสลายหายไป เพราะไอ้ตัวเล็กมาบอกว่าพ่อใช้ไปเฝ้าโรงสีสรุปไอ้ขวัญ มันมานอนหลับที่โรงสีทั้งคืนเลย ทั้งคืนเลย คือพ่อไอ้ขวัญก็แวะมาหานะ แต่ว่ามันหลับไม่รู้เรื่อง เช้ามานะครับ ก็ได้รับข่าวร้ายอีกว่าเครื่องสีข้าวเนี่ยใช้ไม่ได้ พระเอกมันก็คิดหาวิธีนะครับ ว่าจะทำยังไงอีกุลเนี่ยก็บอกว่าให้ส่ง อะไรอะข้าวเนี่ยไปให้คู่มั่นมันที่โรงสีคู่มั่นมันแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คู่มั่นแต่พระเอกมันปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวใช้มือตำนางเอกก็เห็นด้วยนะครับ ก็เป็นภาพที่พระนางเนี่ยร่วมกันนะครับทำ ตำข้าวตำสีข้าวอะไรพวกนี้นะครับ ตัดฉากมาที่อีกุลหุยคุณมันก็แอบร้ายนะ EP ที่แล้วผมคิดว่าอีกุลมันคงเข้าไปเพื่อสืบอะแต่ตัวร้ายแม่งเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องเลยนะทำไมแม่งไม่คิดว่าตอนที่แม่งเป็นคนดีเขายังไม่เอามึงเลย แล้วมึงเป็นคนชั่วเนี่ยเขาจะเอามึงเหรอจริงไหม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ขนาดมึงเป็นคนดีก็ยังไม่เอาขนาดอีสร้อยยังรู้เลยนะครับ มีการคืออีสร้อยเนี่ยไปได้ยินพวกมันวางแผนนะครับว่าจะทำร้ายไอ้ขวัญนะ อีสร้อยมันก็เลยเข้ามาด่านะครับอีสร้อยนี่มันรักไอ้ขวัญจริงๆนะทุกคน มันก็แบบมีการปะทะคารมกันอ่ะ โอ้ยอีสร้อยด่ายับเลยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละก็แพ้อยู่ดีนะ <laughs> อีสร้อยของผมแพ้อยู่ดีแหละ คือจริงๆนะทุกคนในละครเรื่องนี้ที่ผมมองเห็นที่ตัวร้ายๆจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แม่งเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย อีกุลเนี่ยแล้วก็อีทับทิมเนี่ยโอ้โหแม่งร้ายยิ่งกว่าตัวละครผู้ชายในเรื่องอีกอะ แต่ไม่มีใครน่ารักเท่าตัวร้ายอย่างอีสร้อยของผมสักคนยังไม่มีนะครับ ตัดฉากมาที่ร้านทำผมของอีแก้วนะครับซึ่งไอเทพเนี่ยก็พยายามง้อแก้วแหละนะครับมาให้แก้วทำผมให้ อีแก้วก็ ผมรู้สึกว่าลึกๆแล้วอีแก้วใจอ่อนแล้วนะใจอ่อนนะทำไปแอบยิ้มไปอาจจะแบบรู้สึกว่าได้แกล้งไอเทพด้วยก็เลยยิ้มหรืออะไรก็ตามแต่ ก็ยังพูดยังปากแข็งยังอะไรอยู่นะครับก็ตามสเต็ป นางรองหรือว่านางเอกใน คือนางรองอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คู่นี้นะครับก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรนะเพราะไอ้แก้วก็งอนนะครับไอ้เทพก็ไม่แน่ใจว่ามันรู้ใจตัวมันเองหรือยังอ่ะ ตัดฉากมาที่คู่นี้บ้างเอาแบบเบาๆสมองนะแบบยังไงก็ลงล็อกแน่นอนคู่นี้ 100% นะครับซึ่งไอ้คู่นี้มันก็นั่งป้อนข้าวกันเนี่ยพระเอกมันก็นั่งมองนั่งยิ้มนะครับแล้วมันก็กลับไปเนี่ยมันจะเผด็จศึก จะเด็ดดอกบัวให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จอาบน้ำเสร็จรีบขึ้นห้องเลย ดูท่าทาง นะครับมีการแบบหยอกเย้าสักซักหยอกเย้ากันนะนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำกันโดยพกน้ำหอมไปด้วยนะครับแต่ก็นางเอกอะรู้สึกว่าเตรียมจะโดนเผด็จศึกเหมือนกันนะครับ ทุกคน ซึ่ง อย่างที่เห็นครับทุกคนพระเอกแม่งคึกขี้เป่งเลยแล้วมันก็ไปรอนอนรอนางเอกเต็มที่เลยนะแต่งตัว <laughs> ดูดิไอ้ คือกูจะรั่วเห็นชาตินี้กูจะรั่ว นางเอกเนี่ยกำลังจะเข้าห้องไงนะฉีดน้ำหอมพรมน้ำหอมเรียบร้อยแล้วเตรียมเดินไปเด็กสิทธิ์แล้ว น้องแม่งมาเรียกบอกให้ไปอธิษฐานได้บ้างไอ้ขวัญแห้ว พออีบัวเนี่ยกลับมาถึงห้องนะครับก็เห็นไอ้ขวัญหลับโหทำท่าแบบเสียอารมณ์อยู่นะเสียใจอยู่นะ <laughs> หลับก็เลยเดินเข้ามาหาไอ้ขวัญนะครับแล้วก็ ผมถ่ายมาไม่ทันก็คือนางเอกเนี่ยมันจุ๊บพระเอกเป็นหนึ่งทีนะครับโอ้โหหวานฉ่ำอ่ะผมบอกเลยครับ EP นี้ทุกคนหวานจริงๆนะ ตัดฉากมาเนี่ยก็คือไอ้หน้าหล่อจากเมืองกรุงเนี่ยนะครับก็เปิด โรงสีหรือร้านของตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นนะครับลดแลกแจกแถมหาเหวอะไรไม่รู้ใครไม่มีเงินสดไม่เป็นไรมาเชื่อไว้ก่อน มาเซ็นไว้ก่อนได้นะครับ ชาวบ้านก็แห่ไปไอเนี่ยไปซื้อเพียบเลยนะครับก็มีฉากที่พระเอกกับพ่อพระเอกเนี่ยเถียงกันนะครับยกตัวอย่างเหมือนการเมืองอ่ะแม่งเถียงกันเรื่องการเมืองอ่ะ แม่งไม่มีทางเข้าใจกันหรอกประมาณนั้นประมาณยกตัวอย่างเข้าใจง่ายนะ ทีนี้ก็มาที่ ไอ้เรืองแม้แต่เพื่อนพระเอกนะแม่งก็ยังไปเซ็นนะเพราะว่าของถูกคิดว่าของถูกนะครับซึ่งพระเอกก็เตือนว่าให้เอาไปคืนนะครับ ข้างในเนี่ยยัดไส้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งเพื่อนพระเอกมันก็เถียงแล้วมันก็กรีดให้ดูก็ไม่ได้ยัดไส้นะแต่เพื่อนมันก็บอกว่าเนี่ยฉันไม่เสียสักบาทนะฉันเซ็นไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัดจบ สรุปนะครับว่า EP หน้าเนี่ยไอ้เรืองเนี่ยจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตุยโอ้โหอะไรวะเนี่ย สรุปเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยตามจับไอ้แดงนะครับเกือบจะจับได้อยู่แล้ว เกือบแล้วอีกนิดเดียวนะครับแต่ว่าโดนอีทับทิมเอาไม้ตีหัวทั้งพระเอกทั้งไอ้เรืองสลบคู่ มึงนี่บางทีก็แบบจนมุมง่ายๆเนาะไอ้ขวัญ เหตุการณ์ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือโรงสีข้าวเนี่ยนะครับเครื่องสีข้าวเนี่ยเจ๊งพังนะครับเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยก็คืออีกุลเพื่อนรักพระเอกเนี่ย ตัดสินใจร่วมมือกับคู่มั่นมันเพื่อทำลายพระเอกนะครับ ทำให้พระเอกเนี่ยรู้ว่าไม่ควรแบบ มาทำกับฉันอย่างนี้นะ แม่งผู้หญิงเรื่องนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลยจริงๆตัวร้ายผู้หญิงเรื่องนี้แม่งแต่ละคน นะครับเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ไอ้หน้าหล่อจากเมืองกรุงเนี่ยหรือว่าคู่มั่นของอีกุลเนี่ยนะครับเปิดโรงสีข้าวนะเหตุการณ์ที่3เหตุการณ์สุดท้ายเนี่ยคือพระนางเนี่ยจะเผด็จศึกกันละแต่ถูกขัดจังหวะซะก่อนเฮ้ยเนี่ยในอนาคตจะมีอีก